วันนี้มัน1 ชั่วโมงนะ
ครับ สวัสดีนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้พบกับผมเที่ยวทั่วไทยไปทั่วทีปนะครับ อาหารสิงโตนะครับมื้อนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ โอ้บัวแม่นครับรถมาครับ น้องเพิ่นพาเมียเพิ่นไปไอ้ซื้อแว่นเนาะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อาหารสิงโตนะครับมื้อนี้ เอาตามนี้เนาะพี่น้องเนาะเสือฮ้องไห้ตับคาดผ้าขี้ริ้วคือ ครูเท้าเราเว้าเนาะพี่น้องเนาะ อย่าพาเบิ่งหน้าครับพี่น้องเลย <laughs> นะครับ แจ่วขมๆข้นๆนะครับ เห็นเขาเฮ็ดก็อยากเฮ็ดน้ำเขาครับขึ้นยากเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เสือฮ้องไห้นะครับตับผ้าขี้ริ้วบ่ได้นะครับ
แท้ ตับ
ได้ขอบหนานะครับ คูเคนนาคูคนาโอ้ยแจ่วขมแบบตายพี่น้องเอ้ย
แท้
แซ่บแล้วพี่น้องเลย ผักกระเดานะครับบ่ได้เร่งยานี่ ธรรมชาติเพิ่นว่านะครับ
<laughs>
มาพี่น้องแซ่บน้ำกัน ลองเบิ่งเห็นเขาเฮ็ดเห็นเขากินแบบเป็นจะแซ่บนะ
เอา เรา
ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ยกใส่อันนั้นเลย
ผมก็แซ่บอยู่นะ
ปากไม่ใส่พวกมาเขา เอาแล้วไปหาเรื่องเขาอันบ้านเขา
ได้ตับได้อัน ขอบหนาผ้าขี้ริ้วบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเสือฮ้องไห้ แจ่วขมๆ อันนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับกินอยู่บ้านนะครับ เมาแล้วอย่าขับเด้อพี่น้องเด้อ
ขอร้องนะกินอยู่บ้านนะตำรวจไปเลย
ขึ้นฮอดขึ้นถึง หมู่พวก
ขอร้องนะครับตำรวจผู้กินอยู่บ้านเด้อสั่นเลย
เพื่อนฝูงเนาะพี่น้องเนาะ
มันยืดขาคนเลย
อันนี้ตับครับตับตับ ตับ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 เนาะพี่น้อง
แต่มึงสงสัยก็มาโลดว่าสิ โอ้ อ๋อหอพักนานาชาติ JCK เพิ่นฮอดแล้วตัวนี้อยู่กับเสียเพิ่นว่า
คืออยู่พี่น้องเลย
ชัด จัด เอ
ผักกระเดานะครับต้นปี ขมแน่นิดหน่อย <coughs> ตามรายได้เนาะพี่น้อง รายได้น้อยขมหลาย รายได้หลายผักกระเดาหวานปลาดุกฟู
ปลาดุกกินบ่เป็นยังสมมุติเรื่องปลาดุกเขาอีก
<laughs> นะครับ คืออยู่พี่น้องคือ เสือฮ้องไห้นะครับ แล้วก็พี่น้องผู้เดิน้ทางนะครับ
โอ ลืม
น้องนุ่งลูกหลานคือว่าการเดินทางนะครับขับรถให้มีสตินะครับ
จัดการน้ำเลย
ให้มีสติก่อนสตาร์ทเนาะพี่น้องเนาะ
นี่จัดการไม่นำเด้อแล้วทั้งบ้านเขาบอกว่า ไปขายให้เขา
ตอนนี้นะครับก็อยู่กับหมู่ท่าน้องนะครับ เดี๋ยวปรุงลาบมาแล้วถ่ายให้เบิ่งเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ ลาบสูตรเมืองไอ้ย่อเมืองสกลนะครับ ดีขมๆครับเขาขาย20สั่ง4ครับ40 บาทผมแม่น4แนวอื่นไหนอย่าไปคิดลึกเลย <laughs> เนาะพี่น้องเนาะแม่บ้านเพิ่นก็กินก๋วยเตี๋ยวกินผลไม้นะครับข้างในเพิ่นตื่นสาย หากระปิดแอเพิ่นว่า เงือดลายโอ้กูอยากพาไปอยู่บ่อนหนาวๆแบบติดลบเนาะหิมะลง
เล็กตัวแล้ว
เพื่อนนะครับเนี่ยที่เมื่อเกณฑ์ทหารนะครับ130 เซน
ว้า โคตรไร
ที่เมื่อเกณฑ์ทหารเพิ่นเนาะอันนี้ซอยจุนะครับอาหารสิงโตนะพี่น้องเนาะ เทียนย่างไปซ่อมหน่อย ซ่อมอยู่พุ่นก็มีเอามารถ
โอ้ย เขาว่าน้องกูเรา
ใส่มือกับมือแบบไอ้มือบ้านนอกย่านอัน พักพวกเพิ่นเคยหักเพิ่นว่าโอ้ย มือคือสกปรกแท้มันบ่แม่นนะ ผมสกปรกแต่ตัวนะครับบ่ได้สกปรกด้วยจิตใจนะครับ
โอ้ย
จิตใจนะผ่องแผ้วนพคุณนะครับ อันนี้คืออาหารสิงโตนะครับนี่ เสือห้องไห้นะครับเนื้อเสือ แจ่วขมผักกระเดานะครับ ขั้นบ่อนะครับเอาเครื่องแอลกอฮอล์มาอีกครับอยู่หลังบ้านมีครับ พอพี่น้องเนาะ อย่างซี่ล่ะขึ้นฮอดคือถึงนะครับการเดินทางให้เดินทางปลอดภัยนะครับ เดินทางให้จุดหมายปลายทางนะครับเมื่อหาพ่อหาแม่เขาเนาะ เพราะว่าพระนะครับ ไหว้เก้าวัดกับบ่สัมพระอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ พระอรหันต์องค์แรกอยู่ที่บ้านนะครับ
อ้าว
สอดซ่อมมาล่ะพี่น้อง น้องนิว มาเด้อมาเด้อมาเด้อซอยจุซอยจุบ่แม่นจำจุ นะครับ ต้องเพิ่นไปธุระอีกครับไอ้ซุ่มแซ่ดีแซ่หยังไว้ก็แซ่ไว้นะครับ ตอนนี้ก็กินกันตามนี้แหละเพราะว่าเอื้อนไผเขาก็บ่อยากมาเขาย่านเสียค่าเหล้าพี่น้องเลย นายกคนบอกว่ารถบรรทุกให้วิ่งได้บอกสมอง เอามามกขับใส่พระอีตู้ คันบักตู้เนี่ยเขี่ยออกไปพี่น้องเลย <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ โอ้คันอันไปลง YouTube ช่องสีบอเขาสีบเหลืองมาบ่ เนาะพี่น้องเนาะ
เอาเด้อ
ตามนี่แหละพี่น้องเลย เห็นว่าอันมีตะกล้องเป้ามาโชว์บ่แม่นนะครับของแท้ของจริงนะครับ ไม่ใช่ของปลอมนะ
เด้อมันน่ะ
นะครับโอ้ยเราก็หกพี่น้องเอ้ย เราหกอย่างผมไม่เราห้าวะ <laughs> แม่นพี่น้องเอ้ย ไผมีเลขดีก็ส่งมาให้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สังสรรค์กันในวันหยุดนะครับ เสือฮ้องไห้นะครับ ขนาดเสือยังฮ้องไห้แล้วคนมึงสิซ้ำใดล่ะพี่น้องเอ้ย ทางพ้นอ้วกแหละพี่น้องเอ้ย สแต็กดิบบ่ได้ กินได้แน่แต่ไออูมามิเพิ่นว่า โอ้ยเห็ดตอนใหญ่พะโลคนซอยกันนะเนาะ โทษเด้อพี่น้องเด้อ อย่าให้ใส่มือเถอะ <coughs> เสือฮ้องไห้นะครับ อาหารสิงโต นะครับ งาบเขาให้ อร่อยจนบอกไม่ถูกพี่น้อง โน้แจ่วขมห้ามเอ้ยหักสะหักทรายเนาะ
โอ้ยเกี่ยวอะไร
เพิ่งมีเหล้าสั่งสมมานะครับ นะครับ การซี่นะครับชีวิตคนหลดนะครับพี่น้องเนาะ เอาอย่างมากมายเนาะพี่น้องเนาะ พรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว ไข่ได้พี่น้องเลย วันหยุดนะครับพากันกินจังซี่ละ อาหารสิงโตเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อผู้ใดบ่กินดิบกินได้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แนวอื่นก็ให้มันสุกเบิดคูแนวเด้อ <laughs> เนาะพี่น้อง มาพี่น้องกินน้ำกันครับอาหารสิงโตซอยจุครับ ผักกระเดากำ20 บาทครับ อ่ะคลิปนี้กับว่าสำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าน้องถ้านุ่งเข้ามาก่อน มื้อแรงค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยว ผู้ข้าจะพาไป ตลาดนินจ๋าเนาะหากินปลาหมึกมื้อแรงเนาะครับคลิปนี้เอาไว้สำนี้นะครับเที่ยวทั่วไทยไปทั่วทีปสวัสดีครับ